อีกไม่นานอหิงสกะ จะกระทำมาตุฆาต คือฆ่ามารดาของตัวเอง ถือเป็นกรรมหนัก ห้ามมรรคผล ห้ามนิพพาน แต่จอมโจรผู้นี้ไม่ได้มีเจตนาประหารผู้อื่นด้วยความอาฆาตพยาบาท หากแต่กระทำไปด้วยความเขลา ยังสามารถเข้าถึงพระธรรมได้ เราจะต้องช่วยให้อหิงสกะ พ้นจากบ่วงแห่งความเขลา และความหลงผิดนี้
<laughs> เรารวบรวมนิ้วมือมนุษย์มาได้999นิ้วแล้ว ฆ่าคนอีกเพียงคนเดียวก็จะได้นิ้วมือครบ 1,000 นิ้ว ตามที่ท่านอาจารย์สั่งแล้ว นั่น สมณะเดินอยู่คนเดียว ชะตาเจ้าถึงฆาตซะแล้ว แปลกจริงๆสมณะอยู่ข้างหน้าเราเดินไปเรื่อยๆนี่เราวิ่งตามมาตั้งไกลจนจะหมดแรงแล้วแต่ทำไมไม่ทันสักที โอ้ สมณะหยุดก่อน หยุดก่อนสมณะ
เราหยุดแล้วแต่ท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด
ท่านเป็นบรรพชิตควรพูดแต่คำสัตย์ ในเมื่อท่านยังก้าวเท้าเดินอยู่ เหตุใดจึงบอกว่าหยุดแล้ว แต่ข้านั้นหยุดยืนอยู่นี่และทำไมยังบอกว่าไม่หยุด
อหิงสกะ เราหยุดแล้วคือหยุดฆ่าหยุดเบียดเบียน หยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางทุจริตทุกประการ ตัวท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด เพราะยังไม่หยุดฆ่าไม่หยุดเบียดเบียน ไม่หยุดแสวงหาในทางที่ผิด ไม่หยุดดำเนินไปในทางทุจริต ในมือของท่านยังถือดาบอยู่ เหตุใดท่านจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว
วาจาที่ท่านกล่าวเป็นอมตะวาจา ที่ไม่เคยมีในที่ใด แม้แต่ที่สำนักอาจารย์ของข้า
อหิงสกะ สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ดาบที่เธอเคยถืออยู่ มาบัดนี้เธอวางลงแล้ว อกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมอง กุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึง ย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใส เบิกบาน เธอจงหมั่นบำเพ็ญกุศล รักษาศีล รักษาใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่ทุกขณะเถิด
นับแต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์ขอถวายตัวในพระพุทธศาสนา ขอพระพุทธองค์ได้ทรงโปรดบรรพชาให้ด้วยเถิด
เราอนุญาตให้เธอบรรพชาได้ จงติดตามเรากลับไปยังพระเชตวันมหาวิหารเถิด